ใส่เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ดูหัวใจฉันหยุดอู้อู้มันเท่ที่สุดใครๆก็ใส่ I'm Noob เป็นเสื้อตัวตึงทุกคนต้องหลบให้หนู โอ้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 
เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ของแท้ซื้อได้ที่ร้าน Vibeon เท่านั้น ขายอยู่ที่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ร้านอื่นของปลอมนะฮะ นี่คือสัตว์เลี้ยงของ Grow a Garden เดินออกมา เป็นเหล่าสัตว์เลี้ยงที่ตกงาน เป็นตัวที่คนเปิดไปแล้ว ไม่ได้เก็บไปใช้ เอาไปขายเอาไป sell นี่คือเหล่าสัตว์เลี้ยงจาก Grow a Garden ขวามือนี่คือส่วนของเรา และส่วนของเพื่อน นี่คือการขโมยสัตว์เลี้ยง Grow a Garden มีน้องชิบะที่มาบ่อยมาก เจ้าวัว และนี่คือเพื่อน ไม่ต้องมาตีเลย <laughs> ทำไมตัวเล็กอย่างนี้อันนี้อะไรเนี่ย โอ้มังกรเหรอ What Mythical ใช้เงิน130,000โอ้ อยู่ในไหนอะ ทำไมไม่เคยเห็น คิซึเนะ คิซึเนะโอ้โห billion prismatic โอ้โห แล้วมังกรเมื่อกี้คืออะไร เรามีเงินอยู่50 บาทนะครับ <laughs> บ้านเพื่อนก็อยู่ไกลเหลือเกิน spawn ใหม่ได้ไหมเนี่ย นี่คือเรียกว่าเอาโมเดลเข้ามาเลยนะเนี่ย คิซึเนะคือซื้อได้เหรอ220 Robux กับ300 Robux ขอรับ บ้านเพื่อนมีแมลงปอครับ โอ้ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ นี่เป็นอวตาร <laughs> อันนี้คืออวตาร เรากระโดดข้ามได้ไหมรั้วไม่ได้ ถ้าเปิดประตูเท่าไหร่ เปิดประตู20 Robux มีแมลงปอนี่แหละ เป็นระดับไหนนะ mythic ใช่ไหม legendary เหรอ แล้วก็ mythical เป็นเจ้า bee ดิสโก้นะฮะดิสโก้บี โอเคเราสามารถเปิด ฟุบ เปิดอ่ะเอาไปแล้ว เซ็ง <laughs> เสียเปล่าเลยเอาตรงนี้อ๋อเขาย้ายที่เขากลับมาในเซิร์ฟเดิมแป๊บหนึ่งเพื่อน เพื่อนอย่าเพิ่งไปนะเพื่อน อ๋อ เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าเดี๋ยวนะอ๋อนี่ของเพื่อน เอ๊ะ แต่เราเกิดตรงนี้นะเมื่อกี้ แล้วบ้านเราอยู่ไหนอะอ๋อบ้านเราอยู่นี่แล้วมาได้ยังไงอะ เดี๋ยวนะ มาได้ยังไง ผมไปขโมยมาตอนไหน เอาแต่ตังหยิบไม่ได้ What เก็บเงินได้แต่ว่าเก็บไม่ได้ โดนผลักด้วยอ่ะเอาละดูบ้านเพื่อนหน่อยอย่ามาตีเบคอน อ๋อเป็นทุกบ้านเลยบ้านนี้ก็มี แต่บ้านเพื่อนมีตัวนี้ครับ mythical ผมให้เงินน้อยนะเพิ่งจะแสนกว่า ตัวระดับ prismatic เมื่อกี้เป็น billion ให้เงินน้อยมากให้เงินน้อยมาก เหมือนเกมจะมี bug อยู่เยอะอันนี้คือสวนที่ไม่มีคนอยู่ แต่มีแมลงปออยู่นะฮะ <laughs> ขโมยแต่ยังค้างอยู่ตรงนี้แมลงปอใช้เงินเท่าไหร่ แมลงปอใช้เงินเท่าไหร่100,000ถ้าซื้อเงินล่ะ คูณ2เงิน อ๋อซื้อตรงนี้ได้ด้วยและคูณกับ Disco Bee เงิน100,000 80 Robux เฮ้ย150 Robux ได้ล้านหนึ่ง1 ล้านหนึ่งโอ้ วัด มาเลยเจ้าแมลงปอแล้วนู่นคืออะไรเป็นอีเวนต์เหรอหรือว่าไง ปิดประตูก่อนแล้ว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 ปิดประตูปิดประตู แมลงปอเอ้าเพื่อนไปดึงมาอีกโอ้โห โอ้ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ นึกว่าเพื่อนจะไม่มีเงินเพื่อน โอ้โหไดโนเสาร์เท่าไหร่ไดโนเสาร์ อันนี้ T-Rex โอ้ billion ครับ T-Rex 1 billion ผมว่าไปเล่นในเซิร์ฟ VIP ดีกว่าเกม bug เยอะมากมาจากทางนู้น เรามีอยู่ 800,000 ซื้อแมลงปอไปเมื่อกี้เพื่อนขโมยไปอีก ถ้าซื้อเจ้าตัวนี้ล่ะ Disco Bee เนี่ย100 Robux ให้เงินเท่าไหร่ Disco Bee รอตัวหายากๆมา เหมือนจะไม่มีคูณโชคในเซิร์ฟมีแต่คูณเงิน อ่ะคูณ2เงินมา ตรงนี้เขียน100 Robux ราคาที่ขึ้นมาคือ75เกมอย่างรวน เอาละ Disco Bee นายให้เงินเท่าไหร่ ให้เงิน 1,900 ต่อวินาที mythical โอ้ยให้เงินน้อยมาก โอ้โหแล้ว billion หนึ่งคือเมื่อไหร่จะได้เนี่ยสัตว์เลี้ยงดูแบบท้อแท้มาก ดูสิ้นหวังมากเลยแต่ละตัว โดนไล่ออกมา ผมมันไม่มีค่าใช่ไหม ทำไมถึงทิ้งผมไปอย่างนี้โอ้คิซึเนะมา คิซึเนะเท่าไหร่นะ billion ใช่ไหมเงินไม่พออ่ะ จะขโมยได้ยังไงเนี่ยคิซึเนะ3 billion ด้วยซ้ำ โอ้ อันนี้เป็นอีเวนต์ใช่ไหมเนี่ย อ๋อใช่ชี่ตรงนู้น เจ้า raccoon มาเจ้า raccoon raccoon mythical ไหม เหมือนสัตว์เลี้ยงหายากจะออกมาง่ายแต่ว่าเงินหายาก เจ้า raccoon เท่าไหร่เจ้า raccoon 120,000มาให้เงิน 1,800 มาที่บ้านเราเลยเจ้า raccoon ดีมาก ตอนนี้ได้เงินเท่าไหร่ Disco Bee เงิน เพิ่งจะ150,000เองครับ โอ้เงินน้อยแล้วเดินช้าจริงๆมีเครื่องมือด้วยอ๋อเอาไว้ขโมย สูงสุดคือเจ้ามังกรไหม มีอันนี้คืออะไร limited กระปะ ฟุตบอล ปะกอย แล้วก็มีเจ้า rainbow Spinosaurus คิซึเนะ อ๋อมังกรเป็น mythical มิสุชิอยู่ตรงไหนอะไม่เคยเห็น อ๋อ mythical มาอีกแล้วมาเลย Disco Bee mythical มาเรื่อยๆ น้องหมาเพียบเลยอะน้องหมาเจ้าไก่ น้องกวาง อ่ะตรงนี้มีคิซึเนะอยู่ ดูคิซึเนะหน่อย ร่าง corrupt 300 Robux ดูสิมี mutate ด้วยนะฮะขอแบบล้านหนึ่งต่อวินาทีได้ไหมต้องการเงิน billion เดี๋ยวนะคิซึเนะ หูนายหายไปไหน <laughs> เงิน 40,000 ราคา5 billion หูหายไปไหนเนี่ยคิซึเนะซื้ออันนี้ตั้งแต่แรกหมดเรื่องแล้วไม่ต้องไปซื้อเงิน โอเคครับ เงิน2 ล้านตอนนี้ แต่จะได้เป็น billion ก็อีกนานเลย มีชี่มาอีกแล้วชี่เอาไว้ซื้ออะไรได้ ชี่ไว้ซื้ออันนี้ได้ไหม โอ้เปิด crate ได้ด้วยคิซึเนะ crate แล้วข้างในมีอะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> มีกระปะ limited คือกระปะ แล้วก็มีคิซึเนะตรงนี้ด้วย50 Robux ถ้าซื้อคือเมื่อกี้200กว่า ถ้ามาเปิดสุ่มคือ50แต่มีตัวอื่นด้วย กระปะหน่อยกระปะกระปะ อะไรเนี่ย อ่ะเต็มแล้วบ้านไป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  ไปเลยไปเลยไปเลย ส่วนเจ้าคิซึเนะตอนนี้4 ล้าน แต่ว่า billion หนึ่งอีกนานเลยครับต้องการ billion มังกรมาอีกแล้วมังกรมังกร มังกรเท่าไหร่นะ มังกร แสนกว่าเองมาเลยมังกร ดีมาก อยู่แพ็คไหนก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นมาก่อนมิซูชิ mythical ให้เงินไม่เยอะแต่เท่มาก มาให้เงินเท่าไหร่นะ1,000 กว่า โอเคแล้วก็คิซึเนะโอ้โห rainbow ครับ โอ้โหอันนี้เท่าไหร่นะ3 billion เป็น rainbow โอ้แต่ให้เงินน้อยอ่ะ 20,000 เอง rainbow สปิโนซอรัส ให้เงินน้อยมาก 20,000 ต่อวินาที ราคาตั้ง3 billion เอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าเกิดขายเนี่ยได้เงิน2 billion คือเราไม่ต้องรอเงินก็ได้ถ้าเกิดต้องการเงินด่วนก็คือกดขาย แล้วก็จะได้เงินมา2 billion ซึ่งมาหยิบตัวอื่นได้ ร่างคอรับก็มาเดินตรงนี้ด้วยฮะ ถ้า ดึงตรงนี้คือเท่าไหร่5 billion prismatic เหมือนกันแต่ว่าให้เงินเยอะที่สุดแล้วมั้งตัวนี้ มีเยอะกว่านี้ไหม ก็มี limited เจ้าปากอยกับปะฟุตบอลเพราะว่าเมื่อกี้ rainbow เนี่ย 20,000 เอง เจ้า T-Rex ตัวนี้1 billion ให้เงิน 15,000 เจ้ากระปะคูณเท่าไหร่อยากรู้ เป็น limited ต้องเปิดอย่างเดียวเลย50 Robux กระปะกระปะกระปะ โอ้โหโอ้ยเกือบ <laughs> ต้องไปลบที่บ้าน ลบทิ้ง ลบเจ้าและคูณด้วยแล้วกัน เฮ้ยกับปะหน่อยสิเลยมานิดเดียวเอง ตั้ง3 อัน สักที ไหนมาดูซิกับปะ คูณเงินเท่าไหร่ เมื่อกี้คอรับคิซึเนะ 40,000 ตัวนี้เป็นแสนไหม ตัวนี้ ขายก็ไม่ได้เงินด้วย <laughs> จะ limited เพื่อ โอ้โหให้เงิน 1,600 แล้วคิซึเนะเมื่อกี้คือแบบโอ้โหอ๋อเจ้าหมึกคิซึเนะให้ 40,000 เจ้าหมึกราคา 150,000 ให้เงิน 2,000 จะ limited เพื่อ ใช้ชี่100กับเอากระปะ <laughs> อ๋อ limited คือสุ่มก็ได้ตรงนี้ก็ได้ เอาชี่มาแลกมีปลากอยอยู่ตรงนี้ปลาคาร์ฟนะฮะแล้วก็เจ้ากับป่าแล้วก็ไลจูนะครับ ไลจูใช้101นี่คือการขโมยสัตว์เลี้ยงจาก Grow A Garden นะฮะคือเป็นเกมที่ขโมยของเขามาแล้วก็มาขโมยในเกมอีกทีหนึ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ